我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵。
马猪狗狗绵羊
绵羊
鸡
鸡
大象
大象
牛
牛
猫
马
คะเป็ดหมาคืออะไรคะ
马
หมา猪คืออะไรคะ
หมู
หมู狗คืออะไรคะ
ลา
หมาแกะ绵羊คืออะไรคะแกะแกะแกะใช่ไหมคะแกะหรือแพะลูก
แก
แกะเก่งมากจีคืออะไรคะ
จู
ไก่大象คืออะไรคะ
ช้าง
ช้างเนี่ยคืออะไรลูก
วัว
บัวมาคืออะไรคะ
แมว
แมวคำศัพท์แรกคือคำว่า 狗 รูปไหน 狗 คะหาครูตูนหน่อยเร็ว 狗 狗 คืออะไรคะ
หมา
เก่งมากค่ะวางเลยลูก ต่อมาคำว่า大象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 คืออะไรคะ
เดี๋ยว
大象คืออะไรคะลูก
ช้าง
เก่งมากคำว่า大象大象อยู่ไหนคะหาให้ครูตูนเร็ว
อะไร
大象อยู่ไหนคะเปิดเลยลูกเปิดเลยค่ะ大象อยู่ไหนคะ大象คืออะไรคะอาเด
ปะทะ
ช้างเก่งมากค่ะวางเลยค่ะอ่ะต่อมาอาเดค่ะคำว่า 狗狗อยู่ไหนคะ狗
ตี
狗ใช่狗ไหมลูก
ใช่
狗คืออะไรคะ
หมา
เก่งมากค่ะ
我的心蹦蹦蹦跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。